ครับสวัสดีครับสดใสเลยแหมมาเขะมาร่วมงานกันก็นี่จะเป็นน่าจะเป็นครั้งแรกของผมนะครับใช่ไหมครับผมจําไม่ได้เหมือนกัน,นก็จไไม่ได้ <laughs> นั่นแต่ว่าถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นครั้งแรกๆเลยของผมนะที่ได้มาร่วมงานสุพรรณหงส์ครั้งที่31ใช่ไหมครับอันนี้31ครับก็ เป็นงานที่ก็ค่อนข้างตืง่นเต้นนะครับผมเห็นแฟนคลับของแบบว่านักแสดงหลายๆท่านเลยมารอครับผมมารอชื่นชมน้องๆนักแสดงที่ตัวเองเป็นแฟนคลับหรือว่ารอชมภาพยนตร์ที่ตัวเองแบบว่าอยากแบบว่ามาร่วมดูอะไรก็ตามแต่ก็ดีใจครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ครับเราแบบว่าแบบมาเชียร์ใครเป็นพิเศษไหมเออมาเชียร์ใครเป็นพิเศษไหมก็เอาจริงๆนะด้วยความที่เราก็เป็นหนึ่งคนในในวงการนี้นะครับก็รู้สึกว่าก็คงจะ ให้กำลังใจทุกคนเลยครับคงแบบว่าไม่สามารถบอออกตัวว่าเราเชียร์ใครเป็นพิเศษ,ษ,ษได้นะนหนังเรื่องโปรดเหนังเรื่องโปรดครับอาจจะเป็นหนังในอดีตนะครับผม <ใช S 1> ถ้า,ถ,าถ้าให้พูหนังครับหนังเรื่องโปรดเลยเนี่ยถ้าเป็นหนังไทยแล้ว <ใช S 1> <ๆ S 2> ก็จะคิดถึงเรื่องหนึ่งที่พี่บี้เป็นนักแสดงชื่อเรื่องว่าคิดถึงวิทยาครับอันนั้นจะคือหนังเรื่องโปรดของผมแต่ว่าปีนี้เนี่ยก็เป็นเห็นว่าเป็นปีที่น่าตื่นเต้นมากเหมือนกันของวงการหนังไทยนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับ ไม่ว่าจะเป็นทีมโปรดักชันที่ผลิตทุกคนนะครับเรารวมถึงนักแสดงทุกทุกคนด้วยครับที่ได้มีชื่อเข้าชิงในชุดนักของคันดี้งที่31ครั้งนี้นะครับผมรวมถึงปีหน้าด้วยที่อาจจะมีหนังของผมหรือเปล่าอะไร<ต>ี่ก็มีครับก็เดี๋ยวปีหน้าเนี่ยตัวของคอปเตอร์เองครับก็จะมีหนังนะ,นะผมหนังชื่อว่า she come t night ครับผมก็เป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับบ้านผีปอบซึ่งจะเป็นบ้านผีปอบที่ถูกเอาตีความแบบว่ามาในยุคสมัยใหม่ละเราก็จะเป็นหนึ่งคนที่จะต้องเอาชีวิตรอดจากเรื่องราวใน ในในใน,ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นแหละครับ,รบ้ีมานไปวใช่ครับเป็นตำเป็นเป็นตำนานมากๆเลยครับผมแล้วก็รู้สึกก็ตื่นเต้นมากที่อยู่อยู่วันดีคืนดีครับผมเป็นคนที่กลัวผีมากๆอยู่แล้วอะไรเงี้ย<ช>จะต้องมาหนีผีเองอะไรเงี้ยก็ก็เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันครับแ,แต่เราได้เคยดูวอร์ชันที่ลงโนโซลโอโหอันนั้นเป็นตำนานมากทุกวันนี้ยังมีการเล่นมีมแบบนั้นกันอยู่นะครับก็ก็ก็เคยดูผ่านๆตาแหละคืออาจจะแบบ จะพูดว่าเกิดทันไหมก็น่าจะไม่ทันสัก <ใน S 1> ทีเดียวครับผมแต่ว่าพี่ๆตรงนี้หลายคนน่าจะทันใช่ไหมครับแรกก็อ๋อขอโทษครับผมแล้วชั้นเราจะมีแบบว่าลงโลงลงลงอะไรไหมครัเออน่าจะถูกตีความใหม่ให้เป็นอะไรที่จริงจังเลยครับ <c oughs> ไม,ม่อาจจะแบบว่าขาดแบบว่าไม่มีความคอมดี้หรือว่าการแบบว่าหนีผีลงโลงอะไรอย่างเงี้ละแต่มันจะเป็นการแบบว่าเออเอาชีวิตรอดจริงๆอ่ะเซอร์ไว์จริงๆจะเป็นยังไงมากกว่าแสดงว่ารับดัแน่นอนเป็นกับ แบบประจ o ยไรสปอยอะไงได้ไหมคะก็น่าจะดังนะเพราะว่าถ่ายตอนกลางคืนก็บรรยากาศจะค่อนข้างมืดมืดถึงๆประมาณนี้นะมแล้สปอยไม่ได้อะไรเลยตังหีครับครับรื่อขงเราหน่อยเราท้ายแล้วนี้ครับผม Love East Entertainment นะครับก็ ก็ถือว่าเป็นศิลปินน้องใหม่ครับผมที่ได้เข้าสังกัด Love Is Entertainment นะครับผมก็ตลอดระยะเวลาในการทํางานตรงนี้6-7ปีเนี่ยเราก็จะอยู่ในแวดวงของการเป็นนักสแสดงซีรีส์วเนาะแล้วก็อาจจะเป็นศิลปินทีป๊อปในหมวดหมู่ของบอยแบนด์แต่ว่าคราวนี้เนี่ยมันเป็นการพลิกบทบาทของเราเหมือนกันค่อนข้างจะครั้งใหญ่เพราะว่ามันเป็นการเติบโตขึ้นแล้วก็เป็นเป็นเป้าหมายหนึ่งแหละที่เราตั้งใจว่าเราอยากจะทํามันมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็กับการเป็นศิลปินเดี่ยว ก็เป็นศ uh ิลปินเดี่ยวค่าย Love Is ก็ถูกเขี่ยวเข็นอย่างหนักหน่วงในช่วงนี้นะผมก็อาจจะต้องรอกันหน่อยสำหรับผลงานเพลงนะครับผมแต่ว่าก็อยากให้ทุกคนฝากติดตามครับผมว่าบทบาทของผมในฐานะศิลปินจากค่าย Love Is Entertainment จะออกมาเป็นแบบไหนครับนี้เราฝึกอะไรอย่างไรบ้างคะสำหรับการเป็นศิลปินนี่ร้องเพลงครับพี่ขอโทษอ๋อก็ก็คือ ก็คือเราอ่ะคือ,อหลายๆคนก็จะรู้ว่าเราบอกว่ามีรับลต่บทบาทแหละในในส่วนของการเป็นโปรดิวเซอร์เพลงด้วยพอเนี้ยพอเข้าไปปุ๊บเราก็มีหน้าที่ในการที่แบบว่าก็คอยส่งงานอัปเดตพี่ๆเดี๋ยวว่าทีมงานของ Lo รดิวทั้งหมดแหละเขาก็จะช่วยเราในเรื่องของการเทรนว่าทํายังไงให้เพลงเนี่ยมันเป็นเพลงที่ดีอะไรอย่างงี้ด้วยแล้วก็มีในส่วนของความสามารถเราเนี่ยก็ถูกพัฒนาต่อไปว่าสมัยก่อนเราเป็นบอยแบนด์เนี้ยเราอาจจะแรปอย่างเดียวตอนนี้ก็ต้องปรับเสียงตัวเองให้แบบว่า เป็นนักร้องที่เสียงเพาะมากขึ้นอะไรอย่างงี้ด้วยความสามารถในการเพอร์ฟอร์มบนเวทีการเต้นต่างๆเนี่ยก็ต้องพัฒนาควบคู่กันไปครแนวไหนคะแนวนอนหรือว่าแนวบ้านก็ดีผมก็ว่าดีเหมือนกันแบบเออเป็นแนวไหนอาจจะยังคอนเฟิร์มไม่ได้สักทีเดียวนะครับผมแต่ว่ถ้าเราอยากทำถ,ถ,ถ้าเราอยากทำจริงๆก็คงเป็นแนวแบบป๊อปนี่แหละป๊อปนี่แหละเพราะว่าเพราะว่าป๊อปครับอเต้นด้วยไหมอาจจะป๊อปไอคิมป๊อปเต้นเลยอาจจะแบบนิดๆหน่อยๆ ขยับร oh. ่างกายโยกนิดนึงครับซึ่ง oh. ผมในวัยอายุ26ตอนนี้ถ้าไปเที่ยวกับน้องๆแบบว่าชีป๊อปเจนใหม่ๆกระดูกกระเดี่ยวก็เริ่มสู้เขาไม่ไหวแล้ว oh. อะไรนะ oh. ยังได้อีกเยอะเขาบอกยังได้อีกเยอะขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจครับก็นั่นแหละก็อาจจะแบบมีแบบว่าในส่วนของการเพอร์ฟอร์มเนี่ยเราก็ยังจะคงไว้อยู่อะไรที่มันคิดว่าเป็นความสามารถของเรา oh. ที่เราจะสามารถ ใช่ที่เราจะสามารถขายได้แล้วแบบว่าเอาไปเชิดหน้าชูตาคนอื่นได้ยืนเบ่งคนอื่นได้อะไรเงี้ยเราก็จะยังทําสิ่งนั้นอยู่ต่อไปครับกแต่แบบว่าเป็นเดี่ยวแล้วเรามีแผนก็แบบจะต้องมีพี่ใครในใจเมือห่โอ้ในใจมีหลายคนมาขอตั้งสองคนขอตั้งสองคนเหรอครับผมโอ้หอันนี้เป็นแบบว่าแค่คิดขึ้นมาแบบว่าคร่าวๆแล้วกันนะในในในหัวแบบโอ้โหมันไม่รู้จะเป็นไปได้ด้วยไหมแล้วก็ไม่รู้ว่าเพลงจะแบบว่าไปไปถึงจุดนั้นหรือเปล่าทำไมครับบแบพี่ลองเดา โอ้อันนั้นอันนั้นก็อยากแน่นอนครับอันนั้นน้องพีพีก็เป็นคนหนึ่งที่เราอยากร่วมงานด้วยอยู่แล้วแต่ว่าคือน้องเขาแบบเป็นระดับที่แบบว่าโกลบอลแล้วอะเราเราเราู้สึกว่าแบบเออเราขอเป็นแฟนคลับน้องแล้วชื่นชมน้องอยู่แบบนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยมันร้อนนะอากาศมันค่อนข้างร้อนเ <laughs> นี่ยเราชอบถามอะไรแบบนี้นะครับผม <laughs> คือแฟนคลับอยู่ในส่วนแฟนคลับนะครับผม ก็น nah ั Adams, Gu London, ่นแหละครับก็น้องๆพี่พีจริงๆเราก็อยากลงงานด้วยอะไรเงี้ยจริงๆอ่ะเราบิลกินอย่างเงี้ยเราก็โหเราเราชื่นชมความสามารถของเขาทั้งสองคนมากเลยนะเราเราเราชอบเขามากไม่ว่าจะเป็นในฐานะของการเป็นนักแสดงหรือว่าตอนนี้ที่เขาเป็นแบบศิลปินแบบว่าระดับโกลบอลแล้วเนี่ยคือนี่คือเป็นอีกหนึ่งไอดอลและแรงบันดาลใจของผมเลยที่เขารู้ผมรู้สึกว่าเออนับถือเขาอะไรเงี้ยน้องๆเด็กรุ่นใหม่ก็เยอะครับวงทีป๊อปสมัยนี้ล่าสุดผมดู789ผมชอบมากเลย ผมก็รู้สึกเออแบบว่าถ้ามีโอกาสนะอยากจะบร่วมงานกับน้องๆเขาเหมือนกันเออผมขออยู่ห่างๆอย่างหงวงดีกว่าครับน้องๆเขามีอนาคตที่ดีกว่าผมเยอะจะแบบว่าเร็วช้าเร็วมากน้อยแค่ไหนคะับหรับว่าสับตัวผลงานเพลงใช่ไหมครับก็ขึ้นอยู่กับว่าทารมิงที่เหมาะสมครับและความสามารถผมพร้อมเมื่อไหร่ดีกว่าคือตอนนี้เราก็แฮปปี้ดีครับกับการที่เราก็อาจจะมีงานเล็กๆน้อยๆเรื่อยๆมีโชว์ตัวบ้างกระไร คือผลงานเนี่ยท้ายที่สุดแล้วอะถ้ามันยังไม่ถึงในจุดที่เรารู้สึกว่ามันดีที่สุดมันพร้อมล่อยจริงๆเราก็ยังรู้สึกว่าแบบเราไม่อยากจะทําให้ผลงานของเราที่มันเป็นชื่อเราเนี่ยมันทิงทิงคล่องข้างไปเราอยากออกมาให้มันดีที่สุดก่อนตอน่อแบบดาราต้าคราครับผมก็ฝากแล้วผมก็เดี๋ยวปีหน้านะผม ก็จะมีหนังเออชีคัมแอดไน้นะครับผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผมติดตามมันได้นะครับแล้วก็ติดท่างผมในฐานะศิลปินจากบ้าน Love is Entertainment ด้วยนะครับผมฝากพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะครับผมผมคอปเตอร์ครับเบอร์ห้านะครับผมอย่าลืมเลือกอะไรครับเนี่ยขอบคุณมากครับผมนะครับอินซีนะครับอินเสิร์ตครับ